เวลามันผ่านไปนานมากจนเรียกว่าเป็นหลักปีๆอ่ะเป็นปีกับ2 ปีได้ จน อยากรู้ว่าตอนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงวันแรกที่เจอกันในรอบเกือบ2 ปีสิ่งที่เกิดขึ้นคือวิ่งมากอดกันเลยตื่นเต้นอะตื่นเต้นกับการได้เจอครั้งแรกในรอบ2 ปีก็เกิดคำถามมาว่า ยังอยากเล่นดนตรีอยู่เปล่า อยากดิพี่แต่คนเขา ลืมผมแล้วเปล่า เพราะว่า ผมก็ไม่ได้นักผมไม่ใช่นักร้องอะ คำว่าวินโปเตโต้มันไม่มีแล้วหรือเปล่า
เธอมองฉันว่าคือใคร เธอมองฉันว่าคือใคร เธอมองฉันเป็นอะไร ก็อยากให้เธอรู้ไว้
ตอนนั้นเหมือนพอกลับมาคุยกับพี่เบียร์แรกๆพี่เบียร์ก็เหมือนถามว่าอยากทำวินอยากทำเพลงอยู่ไหมผมก็บอกมาว่าอยากนะยังอยากเล่นอยู่แต่ว่าเหมือนอยากร้องนิดหน่อยไม่ได้อยากเป็น frontman เต็มที่ตอนแรกอะเหมือนรู้สึกว่าผมเล่นกีตาร์ด้วยร้องเพลงไปด้วยตอนแรกก็ยังแบบ ก็ยังไม่มั่นใจนิดหน่อยอะไรเงี้ยถ้ามีคนช่วยอาจจะโอเค
คือวินเนี่ยอยากทำคือเราจับความรู้สึกได้ทันทีว่าอยากทำแต่ว่าไม่มีความมั่นใจเลยคือไม่มั่นใจสักนิดคือเอางี้แล้วกันถ้าวินยังไม่มั่นใจเต็มตัวเนี่ย ลองกันไหมคุยกับวินว่าลองกันไหม วินแบบลองทำอะไรพี่ ลองโผล่มาครึ่งตัวก่อนนะ ก็คือมาโผล่กับพี่เอ๊ะไหมล่ะ สิ่งหนึ่งที่มันทำให้เรารู้สึกมั่นใจได้ว่าเขาอยู่ในกระแสตลอดคือแฟนเพจของ V Record แฟนเพจของเอจิรากรหรือแฟนเพจของผมจะถามตลอดว่างานจ้างงานนี้ของเอจิรากรงานไหนมีวินงานไหนมีวินบ้างเพราะฉะนั้น วินมั่นใจเถอะขยับตัวทำอะไรสักอย่างที่วินอยากทำเถอะมีคนรอดูเราจริงๆ ก็เลยชวนวินเนี่ยทัวร์ซูเปอร์แบนด์ด้วยกัน ทัวร์ซูเปอร์แบนด์ก็คือ ในวงก็มีผมมีพี่เอ๊ะมีซิลมี AB Normal มีพลแคลสแล้วก็มีวิน
เธอฉันยังไงก็เพียงพอ เยี่ยมมากๆเลย
ตกลงพี่วินมาอยู่วีแล้วใช่ไหมตกลงพี่วิน จะมีซิงเกิลแล้วใช่ไหมจะเดี่ยวไหมหรือจะวงพี่เด็กๆกลุ่มนี้ทุกงานจะตามเชียร์พี่วินและกลุ่มก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆให้วินมั่นใจเถอะตอนนี้คนเขาเห็นวินหมดแล้วว่าวินกลับมาพี่ว่าอย่างน้อยควรจะเป็นวงนะเล่นดนตรีกับวงสนุกกว่า เดี๋ยวพี่ตั้งชื่อให้ผมก็เลยตั้งชื่อวงให้ R9 วันนั้นนะคือวันที่กำเนิดชื่อ R9 ขึ้นมาว่าตกลงกันแล้วนะ R9 เนี่ย เป็นการรวมกันของเพื่อนเก่า ดีไหม
พี่เบียร์ก็มีความรู้สึกว่านะจริงๆแล้ววันนั้นพอยแรกที่คุยกันว่า
อืม
อยากจะมีสักครั้งหนึ่ง คิดว่าอันนี้มันเป็นฤกษ์งามยามดีที่ถือว่าเอาสมาชิกดั้งเดิมโปเตโต้มารวมๆกันได้เขาก็คิดว่าโปรเจกต์นี้อาจจะส่งผลไปถึงลักษณะที่ว่าอนาคตเผื่อเจอเผื่อ
อืม
เล่นกันเป็นโปรเจกต์แบบ
อืม
เหมือนสักครั้งนึงอ่ะได้กลับมาเล่นร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยคือต้องบอกว่าพี่เบียร์ก็มองกันว่าเราเป็นศิษย์ร่วมรุ่นเดียวกันทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
น่าจะมีสักครั้งหนึ่ง มันก็เลยเกิดเป็น R9 แบบที่ณตรงนั้นน่ะ
ตอนนั้นวินก็แบบกับโน้ตก็ไปเจอตอนนั้นเราก็แบบเปิดอัลบั้ม
เปิดอัลบั้ม Super Sub
ของวง
อืม
เสร็จเขาก็เห็นเขาก็แบบเฮ้ยสนใจ
อืม
เราก็แบบ เอ้ยฝ้ายเล่นหลายวงนะตอนแรกก็กัก <laughs> นิดนึงแต่ว่าจนกระทั่งมันมีอยู่งานหนึ่งที่เราจะต้องเริ่มเล่นแล้วแบบมือเบสที่เราติดต่อไว้เขาไม่ว่าง
อืม
แล้วก็มีเวลาอยู่ไม่กี่วันแล้วก็แบบ ลองฝ้ายไหมอะไรเงี้ยลองดูปรากฏพอลองเนี่ยมันตั้งแต่เริ่มซ้อมแล้วคือบรรยากาศการซ้อมอะพอฝ้ายเดินเข้ามามันแบบ
อืม
เฮ้ยบรรยากาศมันดีว่ะ
มันใช่ นี่แหละมันเรื่องเวลาเรา เหมือนพอหลังจากที่เราปลดปล่อยทุกๆอย่างไปเราต่างคนต่างไปใช้ชีวิตกัน ในอาชีพที่ต่างๆกันไปอย่างเงี้ยมันก็ได้แง่คิดหลายๆอย่างให้กับชีวิตว่าถ้าการกลับมาเล่นดนตรีอีกครั้งหนึ่งในความเป็น ดนตรีอาชีพ
อืม
มันก็น่าจะมีสิ่งที่มาแบบเปลี่ยนความคิดให้เราคิดมากกว่าที่เราจะต้องแค่รู้สึกว่าทำเพลงให้มันดีที่สุด ทำเพลงแล้วต้องประสบความสำเร็จทำเพลงแข่งกับวงอื่นทำเพลง
อืม
แข่งกับตัวเอง หรือดูเป็นพยายามเกินไปอะไรเงี้ยเราก็เลยกลับมารู้สึกว่ากลับมาจุดที่ว่าทำเพลงแล้วเราสนุก
อืม
เรามีความสุขจริงๆ
Your attention please at this time I would like to welcome passengers seated from row 41 up to row 83.
วันนี้ก็ไป Live House ที่โตเกียวก่อน ก็ตื่นเต้นครับเป็นครั้งแรกที่เราได้ไปเพื่อเล่นดนตรีก็ประสบการณ์ใหม่จะทำให้เต็มที่เลยนะครับ แผนแรกของเราเลยไปญี่ปุ่นดีกว่า
ไปเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์
คือเล่นในเมืองไทยพูดตรงๆคำว่าโปเตโต้ที่เคยติดตัวมาเกือบ10 ปีมันใช้เป็นทางผ่านได้ถ้าเราอยากจะเล่นในผับเมืองไทยอะนะเยอะแยะเพราะนั้นเราไปที่ที่พวกมึงเป็นใครอะมึงถามคนเป็นใครไปแบบนั้นกันไหมล่ะ